เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องฟรีเกิลแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Speed Drifters วันนี้ผมซื้อรถมาใหม่ไงคุณผู้ชมเห็นอะไรปะนี่รถข้างหลังผมนี้เลยครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี้นะฮะนี่เลยครับอยู่ตรง Dashing Treasure เป็นรถ Fallen Paradise อ่ะคันนี้เป็นไงสวยสดงดงามพระรามสองเลยทีเดียวดูปีกดิโอ้โหดูสีดิคือแบบดำด้านดำด้านอะดำเงาด้วยแล้วแม็กสีแดงโอ้โหมันเป็นแบบรถแห่งปีศาจชัดๆผมได้จัดมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมสัตว์เลี้ยงผมก็ได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยตัวนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยง Fallen Paradise นะครับผมผมก็อัพเกือบเต็มแล้วจะสามสิบแล้วนะครับสองครั้งที่ใช้ในโตนะครับผมหรือไอเทมนะความเร็วสูงสุดพื้นฐานจะบวก สองจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลาหกวิเลยนะเรามาดูรถคันนี้กันนะฮะผมมันเท่ตรงที่มันมีปีกเนี่ยแหละแล้วข้างหลังดูมันมันขยับขึ้นได้ด้วยตะกี้ ผมเห็นเอฟเฟกต์มันนี่ปีกแบบทะยานน่าจะสวยงามแน่นอนเรามาดูความสามารถของรถคันนี้กันครับผมเมื่อเราใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับผมความเร็วเนี่ยก็จะเท่ากับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Boost เลยเมื่อใช้ในตัวมีโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้รับชาร์จเพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใน หกจุดหกหก วินะครับผม ในระหว่างที่อยู่ใน Active Skill อยู่เนี่ย ก็จะบวกความเร็วในโต Power ขึ้นด้วย หกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคือเป็นรถแห่งปีศาจชัดๆเลขหกหกนี่คือเป็นเลขแห่งซาตานนะครับโอเคผมก็อัพรถมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเครื่องผมจะออกไปทางด้านซ้ายนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ Quick Boost แรงส่งลงมาเลยนะครับข้างล่าง เชื้อเพลิงครับอัพไปทางด้านซ้ายนะเป็นเปอร์เซ็นต์ nitro นะครับผมเทอร์โบครับอัพไปทางด้านซ้ายเหมือนกันเป็นเปอร์เซ็นต์ Quick Boost นะครับใน N Tank ผมก็อัพเป็นเปอร์เซ็นต์ Quick Boost อีกเหมือนกันผมเอาไปลองเลยไงเอาไปลองใน rank ไปเลยวิธีการเล่นรถคันนี้ก็คือมัน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนี่ยมันก็จะความเร็วเนี่ยก็จะเท่ากับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เลยนะเราก็ต้องถ้าเราไม่มี nitro เก็บก่อนเนี่ยเราก็ใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้เลยนะเออความเร็วมันก็จะแบบแรงเหมือนกันนะฮะ มาด่านแรกผมแบน Sand of Time เบื่อจังเลย Sand of Time อยากเล่นด่านอื่นอยากทดลองว่าเลี้ยวดีไหมผมก็เอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยเลยเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณซื้อหรือสุ่มรถคันนี้ผมว่าน่าจะได้สัตว์เลี้ยงก่อนทุกคนแน่เนี่ยนี่สัตว์เลี้ยงไอตัวเล็กๆเนี่ยรถหล่อๆครับผมรถผมมันมีปีกฉะนั้นไม่ต้องกลัวเก็บในโตไม่เต็มครับผมเพราะรถเราเนี่ย มัน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนี่ยมันก็ความเร็วเท่าเลยนะเนี่ยครับไม่ต้องไปเก็บในโตครับนี่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ครับโอ้โหเป็นไงความเร็ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปเลยโอ้โหความเร็วอย่างแรงอ่ะ เอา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 โอ้โห นี่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปเลยครับผม เลี้ยงบูทไม่ติดครับ หนึ่งทีครับนี่ ดับเบิลยู ซี ไปเลย เลี้ยง boost มา C W W มาเก็บในโตนิดนึงครับ C W เฮ้ยมันแรงเหมือนกันนะเนี่ย มันเลี้ยวง่ายด้วยนะครับคันนี้ แล้วสวยด้วยดูดิ นี่ W C W ไปเลย ความเร็วในโตเอ้ยความเขาเรียกว่าไงนะ อ่าระยะเวลาในโตเนี่ยมันก็ จะนานขึ้นนะครับผม ไปครับ skill แบบขึ้นบ่อยมากอะเพราะว่ามันแค่ ในโตแค่สองครั้งเอง นะครับผม ไปครับยาววิ่งยาวๆครับผม อี ซี ยง อี ซี ยู อะไรผมก็ไม่ได้ใช้ ซี ดับเบิล ไป ดูครับ เห็นเห็นชาร์จในโตเพิ่มขึ้นไหมเห็นไหมนี่ มันเป็นทักษะของมันเลยนะ ถ้าเราใช้ในโตครบสองครั้งมันก็จะเพิ่มให้ด้วยอ่า โอเคผมมั่วแล้วมั่วลายแล้ว skill แบบเยอะมากอะ่ะ แล้วมันก็แรงด้วยเนี่ย ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ อันนี้ผมมั่วลายวิ่งเอาเลยเนี่ยเลี้ยวดีด้วยเฮ้ยคันนี้ได้อยู่ได้อยู่เรามาต่อกันในด่านที่สองกันครับผม Music Factory ด่าน Music Factory นี่ก็ถ้าใช้รถ คันนี้ถามว่าเหมาะไหมมันก็ดีนะมันเลี้ยวผมว่าเลี้ยวผ่านเลี้ยวใช้ได้เลย แล้วก็ มีบางโค้งที่แบบ อาจจะต้องเก็บในโตเพิ่มแต่รถเราไม่จำเป็นต้องเก็บไงเพราะมัน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มันก็ความเร็วเท่า ซี ดับเบิลยู เลยนะแล้วก็ ระยะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลด้วยนะครับ อย่างช่วง ทางลัดโค้งแรกเนี่ยเรา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้เลยนะ เพราะว่ามันทางตรงค่อนข้างที่จะไกลในการที่จะต่อบูทเดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน ว่ามันจะใช้ได้ดีไหม ผมอยากลองเก็บในโตแล้วอัดในโต อัดโค้งแรกไปเลย นี่อัดหน้าไปเลยหนึ่งทีเป็นไง ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ครับผม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตลอดกาลครับจังหวะนี้ครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อือหือ นี่ ใช้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้ก็ไม่ใช้ <laughs> ติดใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อุ้ย ถ้าไอ้โค้งตรงตะเกีย เราก็ใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้เลยนะครับผม นี่ ตรงนี้ก็ใช้ได้เนี่ย เนี่ยถ้ามันเป็นทางตรงระยะยาวเนี่ย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาเลย ความเร็วคือแบบแรงมากอ่ะ เนี่ยผมตัดไอโตมั่วหมด อือหือ ไม่ต้องกลัวในโตหายนะครับผมเยอะ <laughs> อ่าไม่มีในโตใช่ไหม นี่แหละโค้งข้างหน้านี่แหละ นี่ W C W อ้าวมันได้แค่ C W อ่ะคุณผู้ชม <laughs> บูทหลุดบูทหลุด C W W มา สวยงาม พลาดกับไปชนเยอะไปหน่อย เวลาหายเลย เรามาต่อกันในด่านต่อไปใน Red Sand City ด่านนี้ครับ จะต้องเลี้ยง boost ด้วยนะ แล้วด้วยปีกเนี่ยมันไม่ไม่ได้ช่วยเนี่ยมันไม่ได้มันมันมันไม่ได้เหมือน Eternal Night Monarch ที่มันแบบเลี้ยง boost แล้วจะได้ boost เพิ่ม นะครับผม คันนี้ยิ่งใช้ nitro เยอะยิ่งดีเอ่อความเร็วก็จะเพิ่ม คือถ้านับเป็นวิเนี่ย ถ้าความเร็วมันเพิ่ม แบบหกวิ ใช่ไหม ถ้าว่ากันตามจริงๆ คือมันเพิ่มตลอดทั้งเกมเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราหมด เดี๋ยวก็หมดโค้งอีกแล้วเดี๋ยวก็ใช้ nitro อีก เพราะว่าถ้าเราใช้ nitro สองครั้งเนี่ย มันก็จะไม่ถึงหกวิแน่นอน เออ ยกเว้นแบบทางระยะยาวระยะไกลนะครับผม ยิ่งใช้ nitro ยิ่งดีนะครับรถคันนี้ ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม มาครับผม ออกตัวมาฮะ sideway โดนปาดนักเอกดาบเบียวซีมา นี่ไงปาดคืนไงปาดคืน ความเร็วเป็นของปีศาจครับผมดาบเบียวซีดับเบียวดับเบียวไปเลยครับผม skill ติดครับผม เลี้ยง boost มาครับ ยิงยาวครับพระรามแปดครับผม โอ้ย boost หลุดครับผมจังหวะนี้ เล่นรถคาทีเยอะไปหน่อยโทษที <laughs> ในโตมาซูเปอร์โอดิฟตีนไก่ C W W มาตรงนี้ W C W ไปเลยครับผม เนี่ยในโตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นปะ จริงๆก็ มันก็คล้ายๆกับการเลี้ยง boost นั่นแหละ แต่มันเพิ่มให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ นี่ W C W ไม่ติดครับผม <laughs> ต้องต่อ boost ให้ดีนะ รถคันนี้ แต่มันเลี้ยวดีนะคันนี้ อืม W W C W ครับผม อุ้ยหลุดหลุด หลุดในโต เฮ้ย หลุด boost C W W วิ่งยาวๆ มันเร็วอะ ไอ้เจ้าคันเนี้ย มันเร็วแล้วมันเลี้ยวดีด้วยนะ C W W มา เฮ้ยในโตไม่ในโตไม่ขึ้นวะ ต้องเก็บในโตนิดนึง C W W ดูปีกมันดิ ด่านนี้ไป เอ้ย รถคันนี้ไปด่านที่แบบโค้งเยอะๆก็ดีนะ เพราะว่าค่า turn มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมลองเล่นดูแล้ว เรามาต่อกันในด่านต่อไป น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว Moonlight Realm ด่านนี้ก็ใช้ การเลี้ยง boost เป็นหลักนะ การเลี้ยงรูทการเลี้ยง boost รถของผมเนี่ยเลี้ยง root เฉยเลี้ยง boost นะครับมันก็ถือว่าในอยู่ในขั้นที่พอใช้ได้นะอืมอยู่ในขั้นที่พอใช้ได้แต่ที่มันดีสุดๆเลยก็คือความเร็วมันครับ คือรถมันมีความเร็วแล้วก็ค่า turn เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์แบบระดับดีเลยอ่ะเออ แล้วอีกอย่างหนึ่งรถผมรู้สึกว่ารถมันค่อนข้างที่จะเล็กด้วยนะเวลาลองขับดูเนี่ย คล้ายๆรถ Speed Part คันเล็กๆเลยแต่มันจี๊ดดีนะครับคันนี้ โอ้ยหันไม่ได้ปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีก่อนเลยครับผมหมั่นไส้ครับรถมอไซค์อะครับมาไงครับเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องเก็บในโตก็ได้นะ นี่ครับผม เห็นไหม ใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก็ได้นะครับผม เนี่ยถ้าเราแบบ ต้องไปในระยะไกลอย่างเงี้ย อ่า เนี่ยไม่มีในโตใช่ไหมไม่มีในโตต่อไม่เป็นไรครับผม โอ้ ไม่มีในโตไม่เป็นไร ใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แอล ก็ได้ กดในโตไปหนึ่งที เนี่ยถ้ามันอยู่ในช่วงที่แบบต้องต่อบูทเนี่ย มันก็ใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้นะครับผม นี่ นี่ เลี้ยง boost ต่อได้แบบ ไม่ต้องรอ boost ไม่ขาดช่วง โอ้โอ้โอ้ เกือบเกือบไม่พ้น สวยงามครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา สามร้อยยี่สิบ เลยดูดูความเร็ว skill ติดด้วย โอ้ยสวยงามมันรถมันสวยด้วยอ่ะปีกมันกระพืออ่ะเวลากด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู หรือ skill ติด แจ๋ว รถคันนี้ดีนะขับแบบ เลี้ยวดีอ่ะเห็นไหมตอนเหินแต่แค่ความเร็วมันแบบเหมือนผ่าน drift ลงมากด อี ซี ยู โอเคครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะซื้อหรือว่ารถคันนี้มันก็มีโอกาสที่จะได้ชุดนี้ด้วยนะครับผมดูดิหูยชุดอย่างเท่อะ เฮ้ย ชุดเท่ไปเปล่าไหนฟูเลยดิหูยบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ผมต้องจัดเพิ่มเลยเนี่ยผมต้องเอาเพิ่ม หูยมีแบบ คู่ด้วยอ่ะคู่รัก งี้ต้องมาแล้วโอ้โหดูปีกอลังการงานสร้าง Fallen Demon สุดยอด เฮ้ยมี skin สัตว์เลี้ยงด้วยครับผมเฮ้ยเป็นสีดำอ่ะโหใครชอบสีดำนี่ผมเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจัดให้หมดทุกเซตนี่เลยเอาชุดด้วยเดี๋ยวเอาชุดมาด้วยเนี่ยครับผม โอเคครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวรถแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะซึ่งความเร็วสูงสุดเนี่ยลองลองเล่นดูมันก็สามร้อยยี่สิบเลยนะคือแบบมันเร็วมากอ่ะเออสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะโอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่ม sub ไว้ด้วยนะและเดี๋ยวเราเจอกันในวันหน้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ได้ดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ